เอามาครับตอนนี้อยู่กลางทุ่งนาไม่ได้เจอนานแล้วครับตอนนี้มีภารกิจการลงสมัครสทนิดนึงครับ ไปทำภารกิจเพื่อชาติอยู่ <laughs> วันนี้เขามาช่วยดูนะครับ ทีมงาน Cat E 200B ตัวนี้ฮะ พอดีทีมงานทำการประกอบปั๊ม K3V มา มีปัญหานิดนึง บอกว่า ลูกหลังไม่ทำงานครับ ลูกหลังไม่ทำงาน มาดูกันนิดนึง ตัวนี้ชุดแพร control ยังอยู่ตัวเดิมนะครับ เครื่อง ใส่ฮิโน่เทอร์โบตัวนี้มาครับ เร็วแรงจัดจ้านใช้ได้ครับ นี่ครับปั๊มไฮดรอลิก
มีสมประกอบกว่าหนูด้วยคัน
ทีมงานช่างเล่เพิ่งประกอบเข้ามา
ตาดีขนาด
แล้วก็บอกว่าปั๊มลูกนอกบอตีงคิงหนึ่งลูก
มีแต่สั่งสูงในจัดการเอง213
ก็เลยได้เข้ามาช่วยดู วันนี้ หัวหน้าใหญ่พี่บนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับหัวหน้าโชค เป็นทุกอย่างครับ เป็นทั้งคนขับ ขับเองซ่อมเองนักเลงพอ หัวหน้าโชคบอก <laughs> หลังจากมาช่วยกันดูแล้วก็ พอมองเห็นตรงนี้นะครับ
อันนั้นเบอร์17
นี่ฮะปั๊มลูกหลังเนี่ย หัวหน้าโชคถอดออกมาแล้วครับ มองเห็นเดือยตรงนี้ฮะตรง servo นี้โผล่ออกมา ก็พอเป็นจุดที่มองเห็นได้นะครับว่าเนี่ย servo ตรงนี้ติดไปเลย ตอนประกอบเนี่ยอาจจะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้ดูตรงนี้ละเอียด ก็ต้องเป็นข้อระวังนิดนึงครับเวลาจะประกอบโครงสร้างตัวใน เข้ากับ angle ตัวนี้
ตัวนี้ใส่บ่ได้บ่
นะครับก่อนประกอบเราก็ต้องดู servo ตัวนี้ครับ ไอ้ตรงเดือยตรงนี้ต้องให้อยู่ตำแหน่งที่พอดี หมุนขึ้นหมุนลงยังไงก็ดูตามตัวอย่างเดิมไว้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเป็นจุดตรงนี้แหละครับ เพราะว่า regulator ก็ถอดออกมาแล้ว ตอนนี้ก็จะทำการติดตั้งขารอก ฮะ ยกปั๊มลูกหลังออกมาใหม่นะครับ เพื่อทำการแก้ไข ก็ไม่น่าจะซับซ้อนอะไรนะครับเพราะว่าก็นี่ก็ เนื่องจากตรงนี้ servo ไม่ทำงานก็รถก็ไม่ทำงานอยู่ดีแล้วฮะ ครับก็เป็นข้อระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครจะประกอบ ปั๊ม K3V ก็มันเหมือนกันทุกรุ่นนะฮะ ตอนที่จะเอา angle ตัวนี้ประกบกันเข้ากับเสื้อตรงกลางนี่นะครับก่อนที่จะขันน็อตก็ ดูตรงนี้นิดนึงฮะตรงเดือยตรงขา servo นี่ ต้องเลื่อนไปเลื่อนมาให้อยู่ในตำแหน่ง ที่ถูกนะฮะถ้าเราไม่ถูกแล้วก็ไม่สามารถประกอบ regulator ตัวนั้นเข้ามาควบคุมได้ ปั๊มก็จะไม่มีการควบคุม การเอียงของปั๊มก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ไม่สามารถจ่ายน้ำมันไปได้ โอ้โหนี่ฮะ เตรียมมาเพียบเลยครับ ช่างโชค <laughs> ก็วันนี้ไม่ได้เจอกันนานแล้วครับ ขอโทษ FC ทุกคนนะครับไม่ได้ลงคลิปมาหลายวัน เนื่องจากภารกิจทางการเมืองนะฮะ ได้รับลงสมัครคัดเลือกสท.พอดีชาวบ้านเห็นพ้องต้องกันนะครับ ตำแหน่งสท.ของหมู่บ้านไม่มีใครลงสักคน เลยจำเป็นต้องให้ค่ายส.สังหาร ลงหน่อยฮะ <laughs> พอดีก็ไปขออนุญาต การโฆษณาทางอิเล็กทรอนิกส์มาเรียบร้อยแล้วละครับ สามารถโฆษณาผ่าน YouTube ผ่าน Facebook อะไรได้ ทุกวันนี้ยุคใหม่นะฮะเนาะ ก็ได้สท.เขต 2 เทศบาลตำบลโพชัย อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เบอร์ 6 ครับ <laughs> ได้เบอร์ 6 ได้เบอร์ 6 ก็ถือว่าเป็น ครั้งแรกนะครับ ที่ลงการเมืองหลังจากอยู่เบื้องหลังมาโชคโชน คลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่ติดตาม รับชมกันตลอดมา เดี๋ยวก็จะทำการรื้อออกมาแล้วก็ติดตั้งเข้าไปใหม่นะฮะ แล้วก็ลักษณะ เร็วรุนแรงขนาดไหน เดี๋ยวก็จะคลิปหน้าก็จะ ทำการทดสอบให้ดูสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กันทุ่งนาครับ ชิวๆอากาศร้อนสดชื่นดี <laughs> ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ จากทีมงาน ค่ายส.สังหาร